สวัสดีครับ ผมป่านนะครับ มาจากห้องม.5/1ห้องโครงการพิเศษวิทย์คณิตครับ
ครับผมชื่อต้านะครับผมอยู่ห้องม.51ของการพิเศษวิทย์คณิตเหมือนกันนะครับผม
วันนี้ก็เป็นวันวันหนึ่งนะครับของเรียน Pichaya ที่เป็นวันกีฬาสีของเรียน Pichaya นะครับผม วันนี้มีกีฬาอะไรบ้างครับพี่ตะ
ก็ รายการแข่งวันนี้ผมก็จะมีวิ่งกระสอบนะครับผมชักเขย่อแล้วก็จะมีแชร์บอลบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตบอลกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศของแต่ละสีนะครับผมแล้วก็เราจะไปสัมภาษณ์คนในสีกันนะครับผมว่าเตรียมตัวไงมาบ้างกับการแข่งวันนี้นะครับผมไปครับ ครับผมก็ตอนนี้เราเจอกลุ่มสีฟ้านะครับผมนั่งกันอยู่ครับเราจะไปสัมภาษณ์กันนะครับว่าเตรียมตัวกันมาไงบ้างครับผมไปครับ
ดูด้วยสีใคร
ไปครับผม เลยครับวันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยครับผมชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
พี่เมียครับ
ปุณครับ
เอาครับ
ครับผมเราจะมาถามครับว่าการเตรียมตัวของสีฟ้าในการแข่งวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
พร้อมครับพร้อม
เตรียมตัวดีที่สุดในโลกอะ
โอเคครับทุกคนวันนี้เข้าสู่ช่วงบ่ายของกีฬาสีของ Pichaya นะครับผม ตอนนี้เราก็จะแอบสัมภาษณ์คนบางคนนะครับไป
ครับผมไปครับ ครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อออกัสครับ
วันนี้รู้สึกเป็นไงครับรู้สึกดีไหมครับแบบได้ยิงไหมวันนี้
ได้ยิงครับได้ยิงหลายลูกเลยครับผม
เฮ้ยแล้วเข้าไหมครับ
แล้วคิดว่าสีนี้ใครแชมป์ครับผม
ก็ต้องเป็นสีฟ้าอยู่แล้วครับผม
รู้สึกไงวันนี้ครับ
ก็สนุกดีครับ
รู้สึกว่าวันนี้ได้ยิงสักลูกไหมครับ
ไม่ได้ยิงเลยครับ แต่ว่านัดต่อไปไม่แน่
แล้วเราไปเจอสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
ชิงที่สามแล้วครับ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจครับสู้ๆครับเอ้ยเราคิดว่าปีนี้ใครเป็นแชมป์ครับ
นี่ครับ
พูดดีๆครับพูดดี
เห็นไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
สีเขียวครับ
ไปนั่งที่เดิมไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของ ภายในโรงเรียน Pichaya ศึกษานะครับผมวันกีฬาสีวันนี้พวกผมก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ